สดุดีมิ่งขวัญพระพันปีหลวง ไทยทั้งปวงมีสุขทุกแห่งหน โครงการหลวงโลกล่วงรู้ทั่วสากล ไทยมณฑลดลสุขปวงประชา แม่แผ่นดินปิ่นกษัตริย์แห่งสยาม เสด็จตามทุกเขตคามทรงห่วงหา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเหล่าประชา สิบสองสิงหาเทิดค่าพระแม่ไทย ในวาระเฉลิมชนมพรรษา ขอแม่ฟ้าพันปีหลวงนิรัติใส พระพลานามัยเจริญไกล ปวงข้าท้ายขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์